คิดเอาเด้อสาว อยากได้ผัวฝรั่งบ่ยอมฝึกภาษา นะฮะบ่ยอมดิ้นรนห่วงเขียนแต่ตัวหนังสือแอป คุยกับฝรั่ง ให้เจ้าคิดเบิงนี่เป็นเคสพี่เพิ่นฝากมา พี่ก็บ่คิดหยังดอกยายจ๋าเพื่อนกันว่าซัน เออ ฝรั่งไปหาอดออกเดทให้หมู่มาคุย ไปเจอกันที่โรงแรมไปเที่ยว เขาบ่สนใจคุยกับเอี้ยจักหน่อย เออ หันหน้ามาหาเฮาจักหน่อยว่าซันเพราะว่าเขาคุยกันรู้เรื่อง อันเขาเว้าภาษาหยังเฮาก็บ่รู้หมู่กะไดว่าซัน <coughs> สุดท้ายถึงโรงแรม อืม กินข้าวนำกันแล้ว แยกห้องนอนเฮาเซย อ่า ว่าอ้างว่า มากับหมู่เธอไปนอนกับหมู่เด้อว่าซันอืม พอค่ำมาเข้าห้องอะก็บ่คิดหยังว่าเฮามากับหมู่ อืมเอาพอฝรั่งเว้าสั่งสั้นก็บ่ไป เอาพอเข้าห้องรอพอดึกหน่อยอ้าวหมู่หายว่าซัน หมู่หายไปซื่อๆเลย เอ๊ะมันไปไหนเนาะว่าซัน ตื่นเช้ามา จังกลับมา บอกว่าไปเจอหมู่ โอ้ย พอมาดูทีหลังยิงอีกมือหนึ่งฝรั่งบ่สนใจพี่เลย พี่ก็เลยบอกว่าเอามันคือเป็นสังซี อ่าหมู่ก็บอกว่าเอา ก็ตอนเนี้ยเขาบอกว่าเขาบ่ได้มักเธอแล้วเด้อเขามักสั่นว่าซั่นเว้าหน้าตาเสยไอ้จ่าเอ้ย นี่แหละฝากถึงแด อืม ภาษาก็สำคัญพี่โง่เอง อย่าสู่คิดเพิงไผ นะ อืม ยิ่งเป็นฝรั่ง เขาก็เตะเข้าโกเจ้าของเอาซื่อๆเนาะเสียใจอยู่นะเพื่อนกินเพื่อนกันเพื่อนเอาผัวฝรั่งไปกิน แต่ก็ยังบ่ฮู้อนาคตดอกเนาะอันนี้ใหม่ๆมาดๆเลยพี่หักก็กลับบ้าน มาเนี่ยปล่อยเขาเขาก็บ่กลับบ้านกับพี่ซ้ำเด้อหมู่กะไดเออ ขอให้สมหวังว่าซั่น <laughs> เสียใจแดเริ่มต้นใหม่กะไดว่าซั่นสิ่งที่ผ่านมาพาดขอฝากถึงสาวๆรุ่นใหญ่กันทุกคน อยากได้ผัวอย่าสุกาอ่าอย่าสุสาอย่าสู่ไปฝากไว้กับภาษาหมู่คนอื่นอย่าไว้ใจโดยเด็ดขาด พี่เสียมาแล้วจ้า ใหม่ๆมัดๆอืม เริ่มต้นใหม่ทีนี้